คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็กลับมาอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเพื่อนๆ วันนี้ ผมสลับมาสาวถ้ำบ้าง คือแบบมันแข็งอ่ะ มันเกลือไตผมจะพัง ผมก็เลยไม่ค่อยมาแต่วันนี้แบบว่า แวะมาหน่อย หวังว่าน้องสาวเขาจะแบบไม่แข็งให้นะ เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ค่อยได้อะแต่ผมเล่น20ดีกว่า 10 บาทมัน500อ่ะ โอเค1,000ไป Let's go โอ้ยเก็บกูคอมโบเยอะคอมโบเยอะขอคูณเยอะๆคอมโบเยอะ เอาอีกเอาคูณอีกเอาคูณอีก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้โอ้ยไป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  ไวมาแบบนี้สวย โอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ยแวะนานๆแวะมาทีแบบโคตรแจ่ม แค่ ซื้อ1,000นะนี่เอากะเอาถ้ำแตกเลยเนี่ย ถ้ำสั่นหมดแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยรอบนี้เข้าโคตรดุ เนี่ยชมไม่ได้เลย หมดแล้วอ่ะ ผมว่าโอ้เดี๋ยวโอ้แค่นี้เขาโคตรแจ่มแล้วอ่ะ แจ่มเลยอ่ะแบบ โอเคครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆสนใจนะผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็หากเพื่อนๆสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะโดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คอมเมนต์นะเอ้ย ใต้คลิปครับทุยขอโทษครับ อ่ะผมวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเรามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเราจะบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ จะมีเกมแนะนำนะครับว่าแบบช่วงเวลาโบนัสไทม์นี้เกมแนะนำของค่ายนี้จะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีหลายๆค่ายนะครับก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับส่วนวันนี้ผมถล่มถ้ำซะแตกเลยอ่ะโอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย